ก็ฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในรอบชิงแบดมินตันชายเดี่ยวด้วยนะครับ
เมื่อวานดูลิเวอร์พูลแล้วมีแฟนๆแซวว่าเวลา ชนะเนี่ยลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจะเป็นกำลังใจของลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
ก็อย่างที่เห็นผลวันนี้แหละครับ
<laughs> กูใช้ดีไหม
ดีฮะดีฮะเน็ตแรงครับ
ทดสอบกัน อ๋อโอเค
สวัสดีครับ ช่องleeming Show ครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง press center ของสนามแบดมินตันเพิ่งเสร็จกันหมาดๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ โดยเฉพาะวิวเนี่ยเราทราบกันแล้วครับ ชนะ หลีซื่อเจียเนี่ยไป แบบโอ้ค่อนข้างจะสบายๆ2-0 นะครับ ในรอบรองชนะเลิศ แล้วก็เข้าไปชิงรอชิงครับ เมื่อสักครู่นี้วิกเตอร์อัลเซเซนมือ 2 ของโลกนะครับเพิ่งเอาชนะ ลักชาเชนจากอินเดียดาวรุ่งวัย 22 ไป 2 เกมนะครับ เกมแรกนี่โอ้โห ไล่มาดิวได้นะครับ ชนะไป 22-20 เกมที่ 2 ชนะขาดลอย 22-14 ทีนี้มันมีเรื่องประเด็น การเจอกันมา 7 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวิวของเราชนะได้แค่ 1 นะครับ แต่ว่าหลังๆนี่ก็เริ่มดูวัดแล้ว กำลังอยู่ในช่วงที่วิวมั่นอกมั่นใจครับ เล่นได้ดีคมนะฮะ ซึ่งการเจอวิกเตอร์นะครับ ซึ่งรูปร่างสูงถึง 194 เซนติเมตร แล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์เก่าเหรียญทองโอลิมปิกเกม อันดับโลก 2 ของเราอันดับ 8 นะครับ ก็ถ้าว่ากันไปเราเป็นรองนิดๆแต่ฟอร์มวันนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยวิวเล่นแล้วดูแล้ว น่ารักน่าชังน่าตีไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ เชื่อว่าในวันรุ่งพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยประมาณ บ่าย 3บ้านเรากำลังดีเลยนะครับ ช่วง 2 ทุ่มฝ่าๆนะครับ ติดตามเชียร์ให้กำลังใจ นะครับ กุลวุฒิวิทิสารสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็สร้างแล้วครับต้องสร้างอีกนะครับลุ้นเหรียญทองกัน นะฮะก็ ขอบคุณนะครับกองเชียร์ชาวไทย ส่วนคนที่แพ้อย่างน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ก็เสียดายเสียดายนะครับแม่ ก็เบียดกันมานะครับ วันนั้น แล้วก็เธอก็แพ้ กอกเรียตุงจุง ซึ่งกอกเรียตุงจุงก็ รอบ รองชนะเลิศก็แพ้ไปแล้วนะฮะ ก็เธอน่าจะได้เหรียญทองแดงนะครับ เพราะว่า คุณคัทริน่ามารินเนี่ยมีอาการเจ็บเข่านะครับ ถอนไปแล้วนะฮะในรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนของบ้านเราจะมีราชินีลูกขนเป็ด ผู้หญิงคนใหม่ใครจะมาแทนที่เมย์เดี๋ยวติดตามดูนะครับ นะต้องรอน้องพิงค์นะครับโอลิมปิกเกมครั้งหน้าก็จะสัก 20 ต้นๆก็ยังพอได้นะครับ ขณะเดียวกันผู้ชายวิวนี่อายุยังประมาณ 24 ยังเล่นได้อีกโอลิมปิกเกมหนึ่งครับ ครั้งนี้จะสังเกตได้นะครับ นักกีฬาจากจีนเนี่ยนะฮะฟอร์มก็ไม่จัดจ้านมากนักนะครับ ฉียู่ฉีมือหนึ่ง ส่วนอินโดนีเซียเกลี้ยงเลยนะครับนะฮะโจนาธานคริสตี้นะฮะแม่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ รวมพลเชียร์ วิวกุลวุฒิคว้าเหรียญทองให้ได้พรุ่งนี้เล่นกันถึงฎีกาแน่กับวิกเตอร์อัลเซเซนนะครับขอได้รับความขอบคุณจากช่องleeming Show ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ต้องขอบคุณ เพราะว่าตอนนี้ กำลังพุ่งสู่ผู้ติดตาม 5,000 คนอย่างรวดเร็ว ปูนปูนชัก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 สวัสดีครับพี่ชักชักชัก